วันเสาร์นี้ขอเลื่อนไปก่อนจะเฝ้างอนให้เข้าใจตรงกัน รถบ่มีน้ำมัน อันที่เฮานัดกันเดี๋ยวว่าจังสี่จังสันอ้ายขอโทษหลายๆรถบ่มีน้ำมัน อ้ายหาเงินบ่ทันคันสิขออีแม่ก็ย่านตั้งแต่เรากา รถบ่มีน้ำมัน บ่แม่อ้ายเศร้าหัก อ้ายคิดฮอดบักคักแต่มันไปบ่ได้ ปัญหาระดับฟ้า
อ่ะโอเคครับบ๊ายบายด้วยครับผมบ๊ายบายด้วยจ้า <laughs> ตื่นเต้นไหมครับได้นั่งงวงช้าง ธรรมดาอยู่แล้วเนาะ <laughs> ไม่ตื่นเต้นก็ไม่ใช่แล้วแหละ
ย้อนรถบ่มีน้ำมัน
โอ้ สุดยอดมากครับผม ไปแล้วครับผมเชือกแรกนะครับดูนะทุกท่านอย่ากระพริบตานะครับน้องโมเมไปแล้วนะครับพกความมั่นใจมาเกินร้อยนะครับดูท่าชุดในการชุดบาสเกตบอลของเชือกนี้
Back in the side,
จะทำได้หรือเปล่าครับเอาแบบง่ายๆก่อนเนาะ
everyone,
โอเคนะ
you know,
เข้าไหมเจ้าหน้าที่ ไม่ได้อ้าว
the pressure.
<laughs> พลาดไปนะครับประมาท มาซึ่งความผิดพลาดเลยนะ อ่ะต่อไปนะครับน้องโมเม
Forget
โมเม จูไม่ได้นะครับไม่เข้านะครับอ่ะต่อไปครับผม
This time for Africa.
ครับเชือกต่อไปนะครับทองคำครับช้างแฝดชุดไก่โอ้โห นิดเดียวนิดเดียว เกือบได้ครับเกือบได้อ่ะมาจัดมาเลยครับผมมากี่เชือกครับนักบาสมาโชว์ความสามารถให้ท่านผู้เกียรติได้เห็นได้ดูก็เมื่อกี้ผ่านไปนะครับสำหรับกีฬาบาสเกตบอลต่อเนื่องกันนะครับต่อไปก็จะให้ทุกท่านได้เห็นถึงความสามารถด้านกีฬาฟุตบอลนะครับสำหรับฟุตบอลนี้ก็ไม่ได้เตะเป็นทีมนะครับเนื่องจากสนามไม่กว้างพอเราจะสาธิตการเตะลูกโทษให้กับทุกท่านได้รับชมกันครับผมถ้าเตะเป็นทีมในสนามแคบแบบนี้ก็ลูกบอลอาจจะพลาดพลั้งนะครับไปโดนนักท่องเที่ยวได้นะครับผมเลยเตะลูกโทษให้ได้ดูได้เห็นกันอ่ะขอเรียนเชิญผู้รักษาประตูออกมาเตรียมพร้อมครับ มาแล้วครับผู้รักษาประตูนะครับต้องไซส์ประมาณนี้นะปรบมือต้อนรับผู้รักษาประตูนะครับพลายนิ้งหน่องครับผมช้างที่ปาลูกโป่งนั่นแหละครับท่านผู้เกียรตินะ <laughs> อ่าเชือกแรกครับช้างแฝดครับปรบมือต้อนรับช้างแฝดนะครับน้องทองคำครับผม นี่ช้างแฝดนะครับคู่แฝดก็ทองแท่งนะครับทองคำทองแท่งเป็นช้างแฝด ขอโทษนะครับพี่นิ้งหน่องโอเคไม่เป็นไรจัดมาเลยครับหนักๆเน้นๆ หนึ่งสองขาหลังไปลูกนี้ นับได้ครับโอ้โห โอ้ท่านผู้มีเกียรติชอบใจมากเลยนะครับจัดหนักมาได้นะครับถ้าเชือกไหนที่เตะประตูเข้านี่ท่านผู้มีเกียรติบอกว่าเดี๋ยวจะให้ทิปเป็นพิเศษอ่ะถ้าพยายามนะครับทำได้ จัดมา เต็มที่ครับต่อไปครับปรบมือต้อนรับน้องไอด้าครับผม นะครับแบบอีสานอีสานนะครับแบบกลองยาวครับช่วงนี้ หนึ่งสองเสียจังหวะแล้วครับเสียจังหวะแล้วค่ะ <laughs> ไปสะดุดทำไมครับ เอาใหม่แล้วเอาน้องไอด้าว่าเมื่อกี้ มือลอยไปหน่อย เอาขอขอขอเอาแก้ตัวใหม่โอเคอ้าวโอเค มาแล้วครับไอด้าครับมาแล้วครับลูกเร็วๆครับมีสิทธิ์นะ หนึ่งสองสามไปลูกนี้โอ้เสียจังหวะอีกแล้วครับผม พื้นแฉะๆหน่อยนะครับเวลาวิ่งก็อาจจะลื่นๆนิดๆไม่ได้จังหวะนะครับก็ยังไม่ได้ประตูครับศูนย์ประตูอยู่ฮะ ต่อไปครับเราจะรับน้องแสนคำ เลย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 แสนคำเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเตะ เข้าไหม เรียบร้อย ได้ไปแล้วครับผมนี่จังหวะได้โอเคครับจัดไปนะครับประตูแรกจากมือเท้าของน้องแสนคำฮะ เอาไปนะครับปรบมือต้อนรับน้องถุงเงินครับผมเพศเมียนะครับวัยนะครับสี่ขวบ ยังนะสี่ขวบนะชื่อนี้นะ สามขวบกว่านะอ้าวถุงเงินหนูจะทำได้ไหม ตีวงแคบนะครับจังหวะไม่มีนะอ่ะไปลูกลูกนี้ <laughs> เตะออกข้างเองครับผม ไม่ได้นะ บายบายเอารถมาปาดดินเนียนๆแน่ ถ้าฝนตกหนักๆเนี่ยก็จะนะครับดินก็จะแน่นนะครับนี่ตกแบบปล่อยๆก็จะนะครับทำให้ดินนะครับไม่พอนะครับดินไม่แน่นนะครับก็ เวลาโชว์เวลาวิ่งต่างๆนะครับก็ไม่สะดวก อ่ะนะฮะน้องรัชตะ เบา อย่าเบาเบา หือหืออ้าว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  โอ้โห มีท้าอีกท้าอีกนะครับขาหน้าไม่เตะใช้ขาหลังสกิดออก ไม่ได้ประตูเพิ่มนะครับเสียไปแค่ประตูเดียวนะฮะต่อไปนะครับความมุ่งมั่นความพยายามความตั้งใจของนักแสดงนะครับ เราทำได้อยู่แล้วนะครับไปต่อเลยครับผมน้องไดมอนด์ ไดมอนด์ เตะครับ นิ่งนอง เอ้ มาแล้วครับนิ่งนองอ้าวนึกว่าออกนะเมื่อกี้ไม่ออกเลยครับชนเสาประตูเข้าไปเป็นที่เรียบร้อย สองประตูครับผมต่อไปนะครับน้อง บอพลอยนะครับวัยสองขวบครับ เพิ่มเติมได้อีกหรือเปล่านะครับเพิ่มได้อีกหรือไม่นะครับความสามารถความน่ารักช่วงนี้นะครับอ่ากีฬาฟุตบอลอ่ะต่อไปครับน้ำค้าง ยาวต่อ เตะไขว้ขาหลังจัดไปโอ้ยนิ่งหน่องก็สุดยอดไม่ใช่ย่อยนะฮะ เซฟได้ดีนะครับตอนนี้นะครับหลังจากเสียไปสองประตูนะครับมารวบรวมสมาธิได้ดีนะครับยังไม่เสียเพิ่มนะ ยังอยู่สองประตูนะครับอ่าต่อไปครับน้องยอดทองครับลุยต่อเลย เชือกนี้นะครับชื่อว่าน้องยอดทองครับผม อ่ะยอดทองพร้อมหนึ่งสองขาหลัง <laughs> น้ำหนักไม่ดีอ่ะไม่ได้ครับผมทิศทางก็ไม่ได้ด้วยน้ำหนักก็ไม่ได้ด้วยพลาดไปครับ อ่ะต่อไปครับน้องน้ำเพชร น้ำเพชร ตรงตรงครับ ตรงนะโอ้โหตรงแน่นอนครับแต่ตรงตัว <laughs> ตรงตัวด้วยเบาด้วยครับ ไม่ได้ครับมา ยังไม่มีประตูเพิ่มนะสองประตูเหมือนเดิม อ่ะต่อไปครับน้องสตังครับผมสตังสวัสดีท่านผู้เกียรติด้วยสวัสดีครับผมนี่เป็นการสวัสดีเป็นการทำความเคารพนะ โอ้ใส่ สร้อยคอ ทองคำเส้นใหญ่เบ้อเร่อเลย จัดไปลูกนี้โอ้โห นี่นะถ้าลูกพุ่งเลยแบบนี้นะครับผู้รักษาประตูหมดสิทธิ์เลยนะฮะต่อไปครับผม นี่นางสายฟ้าครับ สายฟ้า โอ้ยดาว กระถินเป็นดัลมานา แต่ชาโดว่ากระถินวัดพื้นไหนเนี่ยฮะ ปาดาวอนุโมทนาบุญกฐินหมื่นหนึ่งโอ้อานิสงส์แรงกล้าครับผมสาธุด้วยจัดไปลูกนี้ไม่ได้นะฮะ สายฟ้านะครับก็ยังทำไม่ได้ครับต่อไปครับนิ่งหนองเอาไหมอ่ะเปลี่ยนตัวเลยนิ่งหนองโอเค อ่ะแสนคำเป็นผู้รักษาประตูให้นิ่งหนองเอาบ้างครับ เดี๋ยวไปไม่ได้เห็นไหมพนกเต่าแล้ว จะได้ปูชะแล้ว อ้าวแสนคำควานไม่ลงเหรอ ฮะสายตาต้องดีนะ ควานกลัวแล้วไปเอาเบาๆเบาๆ ลบเลย ควานบอกว่าลบเลยอ่ะแค่นี้ก็พอก็กลัวแล้วเอาเลยนี่ครับเล็กๆน้อยๆมากๆทุกท่านทุกคนผมขอเสียงปรบมือครับเป็นกำลังใจนักแสดงทุกท่านเลยครับ นักแสดงชื่อก็ขอบคุณนักเที่ยวท่านนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับสำหรับการแสดงของช้างครับผมนะครับรอบแรกประจำวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะ ตอนนี้ก็ให้ช้างนะครับเดินไปพบปะกับนักเที่ยวท่านใดที่อยากจะถ่ายรูปผู้ช้างนะครับอยากจะให้อาหารช้างให้รางวัลน้ำใจกับช้างก็นะครับตามอัธยาศัยก็แล้วกันครับผม นะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้เสียสละทั้งทรัพย์ทั้งเวลาแวะมาช่วยช้างนะครับแวะมาดูแลนักสัตว์ใหญ่สัตว์โตสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของเรานะฮะ ก่อนที่จะไปดูกิจกรรมนะครับอื่นๆต่อไปก็นะครับเลี้ยงช้างให้อาหารช้างก่อนทะลุช้างก่อนครับผม
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ